สวัสดีครับ มาแนะนำนะครับ เตาเผาถ่านอิวาเตะครับ เป็นเตาที่สองของ ปีนี้ครับ เพิ่งได้เผา ข้อดีของเตาแบบนี้คือ ลำเลียงฟืนออกง่ายครับ เพราะว่าเสมอกับพื้น ไม่ต้องมีหลุม แล้วก็จุดติดไฟง่ายครับ เพราะใช้เบนซิน ว่ากันไป มีปล่องเดียวครับ ควันน้อย ตรงนี้ประมาณสามสิบ ปุ๋ยถึงสี่สิบปุ๋ยอาหารสัตว์ครับ ใช้เวลาเผาสามวัน ปิดอีกสองวันเย็นก็เก็บได้ครับ ควันน้อยครับ ไม่ค่อยรบกวน จะมีควันมากก็วันเดียวครับ วันสุดท้าย ประมาณสามสิบหกชั่วโมง ก็จะมีควันขาวออกมาครับ สามวันก็ เริ่มเกิดควันขาว พอถึงควันใสก็ปิดได้ครับ บรรยากาศดีๆครับ ใครเรียนรู้ ใครอยากเรียนรู้ ใครสนใจก็มาสอบถามได้นะครับ เก็บถ่านง่าย เอาฟืนเข้าง่าย จุดดับง่ายครับ ตั้งดับอัตโนมัติ เป็นถ่านปุ๊บดับเองปั๊บเลย สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับ